ค่ะ เอาแล้วก็ช่วงนี้ใจระยะสุดท้ายแต่ไม่ใช่ท้ายสุดนะคะ กับนายแพทย์ภิญโญศรีวิรชัยค่ะ คุณหมอโยนะคะ คุณหมอโยนี่เป็นนายแพทย์ชำนาญการพิเศษ ประจำศูนย์บริรักษ์โรงพยาบาลศิริราชค่ะ ตอนนี้คุณหมอมาแล้ว สวัสดีค่ะ คุณหมอโย
สวัสดีครับพี่ปุ้ม
วันนี้คุณหมอจะมาคุยเรื่องของหมอโกรธเอ้ยไม่ใช่โกรธหมอ
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ
ความหมายต่างกันเลยเนาะหมอโกรธกับโกรธหมอ <laughs> ใครคะใครแบบว่าใครโกรธหมอโยของพวกเราได้ลงคอ
ใช่ <laughs> จริงๆคงพูดถึงหมอทั่วๆไปมากกว่าครับคงไม่ได้หมายถึงผมเฉพาะเจาะจงอย่างนี้นะครับ
แล้วหมอโยเคยไหมมีแบบว่า คนไข้หรือญาติคนไข้โกรธหมอโยละอะไรเงี้ยมีไหม
มีเหมือนกันครับพี่ปุ้ม
<laughs> คือน่าจะเป็นเพราะว่า
อยากลองถามกับพี่ปุ้มด้วย
อะไรนะ
ครับอยากลองถามกับพี่ปุ้มด้วยว่าที่พี่ปุ้มเคยโกรธหมอหรือเปล่าครับ
ไม่เคยโกรธนะแต่บางครั้งอาจจะมีเคืองเล็กๆ
อืมครับ
<laughs> เออมีเคืองเล็กๆคือแบบว่าเคยไปหาหมอแล้วก็หมอบอกว่าก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่แต่จ่ายยาอะไรเงี้ยเราก็จะมีความสงสัยอ๋อไม่ได้เป็นอะไรแล้วจ่ายยาทำไมอะไรอย่างเงี้ยมีเคืองเล็กๆสงสัยหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือสมัยก่อนอาจจะแบบว่า
ขัดแย้ง
สมัยก่อนนานมาแล้วแต่ถ้าตอนนี้เนี่ยเราก็จะถามหมอเลยว่าเอ้าแล้วทำไมต้องจ่ายแล้วยานี้คืออะไรเดี๋ยวนี้เราก็ถามได้ไง
อ้าวตายครับ
แต่สมัยก่อนเราอาจจะยังอ้อๆไม่กล้าถามอะไรเงี้ยหมอว่าไงก็ว่างั้น
<laughs>
ตอนนี้พรรษาแก่ขึ้น
อ๋อขึ้นอยู่กับประสบการณ์ด้วยครับ
ใช่กล้าซักกล้าถามและการโกรธหมอนี่คือจริงๆแล้วยังไงคะ
คือวันนี้ครับที่จะชวนคุยกันเรื่องนี้ครับขออนุญาตเอากลุ่มคือเข้าใจว่าก็จะบางทีอาจจะมีหมอกลุ่มหนึ่งที่ท่านอาจจะทำอะไรที่ไม่ค่อยดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ขอเอากลุ่มนี้เก็บไปก่อนว่าวันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงหมอกลุ่มนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่เราจะพูดถึงเหมือนกับความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นมาได้บ้างระหว่างผู้ป่วยกับหมอในปัจจุบันนี้ครับ
อืมค่ะ
ครับ คือต้องบอกว่าสำหรับหมอเองนะครับหมอก็จะได้มีการเรียนเกี่ยวกับจริยธรรมทางการแพทย์มานะครับ
ค่ะ
ซึ่งจริยธรรมที่หมอจะต้องยึดถือครับมันก็จะมีประมาณ4ข้อครับ
อืมอะไรบ้างเอ่ย
ค่อยๆลองไล่ไปแล้วจะดูว่ามันเกิดความขัดแย้งขึ้นยังไงในปัจจุบันอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ข้อแรกครับก็คือเรื่องของออโตโนมีครับหรือว่าการที่เรามักจะต้องให้ผู้ป่วยเนี่ยเป็นผู้เหมือนตัดสินใจหรือว่ารับผิดชอบในชีวิตของตัวเองนะครับเพราะว่าคิดว่าเขาก็น่าจะเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในการตัดสินใจเรื่องของตัวเองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะก็ นำมาซึ่งความขัดแย้งบางอย่างซึ่งตรงนี้ก่อนที่จะไปต่อเนี่ยอยากจะบอกว่าความขัดแย้งทั้งหมดเลยครับส่วนใหญ่มันจะเกิดจาก
อืม
ความไม่ถูกใจมากกว่าความไม่ถูกต้องนะครับ
อา
มันมักจะเป็นเรื่องราวที่เรามันไม่ถูกใจกันมันไม่ได้มีใครผิดคือหมอก็ไม่ได้ผิดคนไข้ก็ไม่ได้ผิดนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมองไปในคนละส่วนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างข้อแรกอะครับก็คือหมออะครับก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ตอนณปัจจุบันนะครับก็จะให้สิทธิ์ ผู้ป่วยหรือว่าครอบครัวเป็นคนตัดสินใจนะครับว่า
ค่ะ
อยากจะให้ทำยังไงอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งก็เลยจะการมีผู้ป่วยส่วนหนึ่งที่รู้สึกเหมือนแบบเอ๊ะทำไมต้องให้เขาเป็นคนตัดสินใจล่ะเขาไม่รู้เรื่องหรอกเขาไม่ได้เรียนมาทางด้านนี้หมอจะทำอะไรหมอก็ทำเถอะ
อ๋อค่ะ
แต่ทำไมหมอต้องคอยมาถามอยู่ตลอดเลยว่าตรงจะให้ทำยังไงก็เลยรู้สึกไม่ถูกใจขึ้นมาครับ
อืม อ๋อ เออมันก็มีด้วยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของคนไข้ที่จะตัดสินใจเองด้วยคือบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบเพราะว่าตัวเอง ไม่รู้จะตัดสินใจยังไงดีแต่บางคนนี่อาจจะชอบนะที่แบบว่าเออมันก็ครึ่งๆคุยกันว่าอันนี้ดีไหมอันนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับพี่ปุ้ม
ค่ะ
แล้วในส่วนที่ชอบอะครับผมอยากจะขออนุญาตยกตัวอย่างว่าการรักษาสมมติว่ามันเหมือนกับการเดินขึ้นเขาอะครับ
ค่ะ
การรักษาที่ทำให้ผู้ป่วยหายสนิทเลยก็คือเหมือนกับว่าการได้ขึ้นไปยืนอยู่บนจุดยอด ของเขาเลยอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งบางทีผู้ป่วยอะครับในปัจจุบันเนี่ยจริงๆผมว่าเป็นข้อดีนะครับที่ก็จะไปหาข้อมูลมาครับว่าเอ๊ะเราจะเดินขึ้นเขายังไงให้มันลัดที่สุดให้มันประหยัดที่สุด
อืม
ให้มันแบบว่าดูดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะไปหาข้อมูลมาได้แบบหนึ่งซึ่งบอกว่าสมมติว่าต้องขึ้นไปทาง
ค่ะ
A อย่างเงี้ยก็จะเป็นทางที่ลัดที่สุดเลยแต่ในขณะที่หมอเนี่ยครับบางทีการที่หมอรักษาผู้ป่วยมาเยอะๆเนี่ยจะรู้ว่าการขึ้นเขาเนี่ยบางทีมันไม่ได้มีทางเดียวอะครับมันมีหลายทางอาจจะมีทางอ้อมทางตรงนู้นทางตรงนี้แล้วบางทีตรงเนี้ยครับเลยทำให้เกิดความไม่ถูกใจกันเกิดขึ้นเช่นผู้ป่วยเนี่ยบอกว่าเขาหามาแล้วทาง
ค่ะ อืม อ๋อ
A เนี่ยเป็นทางที่สั้นสุดแต่ทำไมหมอต้องให้เดินไปอ้อมเขาไปขึ้นอีกทางหนึ่งซึ่งเป็นทาง
ค่ะ
B ด้วย
อืม
ซึ่งในขณะที่หมออาจจะรู้สึกว่าทาง B มันเป็นทางที่ไกลกว่าแต่มันอาจจะเป็นทางที่ราบกว่าแล้วมันเหมาะกับคุณมากกว่าคุณเดินขึ้นทาง A ไม่ไหวหรอกเพราะมันชันเกินไปอย่างเงี้ยครับ
อื มอาจจะด้วยความเป็นคุณหมอไง ประสบการณ์ทางด้านหมอเนี่ยก็อาจจะหาอะไรที่ปลอดภัยที่สุดให้กับคนที่จะเดินใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่สุดท้ายอาจจะเหมือนกับไม่ได้อธิบายกันหรือว่าไม่ได้ฟังกันมากพอจนเกิดเป็นความขัดแย้งขึ้นมาอย่างเงี้ย
ค่ะ อา ค่ะอืมเรื่องการสื่อสารเนี่ยจริงๆสำคัญมากเลยนะหมอโยเพราะว่าหลายครั้งที่แบบว่าที่เราเห็นข่าวคราวระหว่างคุณหมอกับคนไข้เนี่ย ถ้าเราติดตามลึกๆแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่า ขาดเรื่องการสื่อสารคือคุณหมอบางคนอาจจะพูดไม่เก่งสื่อสารไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะคะถ้าเราสื่อสารแค่นิดเดียวเนี่ยพี่ปุ้มว่าบางอย่างก็จบได้สวยนะ
ใช่ครับจริงๆมีคุณหมอที่เก่งๆเยอะเลยนะครับที่รักษาเก่งแต่บางทีท่านอาจจะพูดไม่เก่งอธิบายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
พูดไม่เก่งใช่ ค่ะ อืม ค่ะคือเราจะสังเกตดูเนี่ยบาง เราถ้าเราจะสังเกตเพื่อนสมัยเรียนเนี่ยคนที่เรียนเก่งใส่แว่นหนาเตอะอะไรเงี้ยเขาจะคุยไม่ค่อยเก่งนะ
อาใช่ใช่บางทีก็ขี้อายอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ไหม <chuckles> ใช่ ใช่แต่ถ้าสมมติว่าเราถามเรื่องตำราให้เขาอธิบายเนี่ย วิชาชีวะหรืออะไรก็แล้วแต่โอ้โหจะแบบได้เป็นชุดๆเลยแต่ถ้าคุยเรื่องทั่วไปเขาจะไม่ค่อยเก่งนะ
ใช่ครับ <chuckles>
เนาะ
อืม ครับอันนี้เป็นข้อที่1ครับที่บางทีอยากให้เข้าใจหมอนิดหนึ่งอะนะครับว่า
ค่ะ
บางทีอย่างที่บอกครับว่ามันมีหลายทางที่จะทำให้คุณรักษาหายได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ข้อที่2ครับพี่ปุ้มคือจริยธรรมอันต่อมาเนี่ยมันเป็นข้อ2กับข้อ3อะครับเราก็คือเราคือหมอเนี่ยจะต้องทำในสิ่งที่คิดว่าปลอดภัยให้กับผู้ป่วยแล้วก็จะไม่ทำในสิ่งที่คิดว่ามันอันตรายให้กับผู้ป่วยอะครับ
ค่ะ
ซึ่งข้อนี้เหมือนไม่มีอะไรนะครับเพียงแต่ว่าในระดับลึกๆเนี่ยมันจะกลายเป็นอะไรที่มันปลอดภัยหรืออะไรที่ไม่ปลอดภัยเนี่ยเราไม่สามารถที่จะใช้ความรู้สึกในการตัดสินได้อะครับ
ค่ะ
ทางการแพทย์เนี่ยเราก็เลยจะใช้เหมือนกับเป็นงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์เพราะว่ามันเหมือนมีการพิสูจน์มีการรับรองมาอย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยครับเพื่อให้หมอทั้งโลกเนี่ยเข้าใจตรงกันแล้วก็เพื่อที่จะเหมือนกับหลีกเลี่ยงการจะมาบอกว่ารักษาไปด้วยความรู้สึกซึ่งกลายเป็นแต่ละคนก็จะรู้สึกไม่เหมือนกันอย่างนี้ครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งตรงนี้ครับก็จะมีผลต่อมาอีกที่ทำให้บางทีผู้ป่วยบางท่านเนี่ยครับอาจจะอย่างนั้นปัจจุบันนะครับก็พยายามไปหาข้อมูลมาครับแต่จริงๆหลายๆข้อมูลที่ลงในอินเทอร์เน็ตณปัจจุบันนะครับต้องบอกว่ามันยังไม่ได้มีการพิสูจน์ทางการแพทย์หรือทางวิทยาศาสตร์ที่แบบจริงจังแน่นอนนะครับว่ามันรักษาได้จริงมันมีประสิทธิภาพจริง
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยหมอก็จะไม่เลือกใช้เพราะว่าเขาเห็นถึงความปลอดภัยของผู้ป่วยเป็นสำคัญนะครับเขาก็จะไม่สามารถเลือกใช้อันที่มันไม่สามารถพิสูจน์ได้อย่างชัดเจน
ค่ะ อืม
แต่พอคนไข้เนี่ยอาจจะไปฟังต่อๆกันมาว่าอุ๊ยยาเนี้ยดีนะมันต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมหมอไม่ให้ล่ะทำไมหมอถึงต้องต่อต้านทำไมต้องคัดค้านก็กลายเป็น
ค่ะ อา
ความไม่ถูกใจกันเกิดขึ้นมาอีกอย่างเงี้ยครับ
อื มแล้วยิ่งเดี๋ยวนี้คนป่วยก่อนที่จะไปหาคุณหมอเนี่ยบางทีเขาก็ศึกษาเยอะนะ search ข้อมูลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างที่หมอโยบอกว่าไอ้บางข้อมูลเนี่ยมันยังไม่มีผลวิจัยชัดเจนออกมา
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เลยอยากให้เข้าใจครับว่าหมออาจจะต้องขออนุญาตเลือกใช้ในสิ่งที่ แน่ใจว่ามันปลอดภัยกับผู้ป่วยจริงๆอย่างเงี้ยครับอะไรที่มันไม่ปลอดภัยก็คงอาจจะยังไม่สามารถที่จะเลือกได้ณปัจจุบันนี้นะครับ
อืม ค่ะ
อันต่อมาครับคือข้อที่4หรือว่าข้อสุดท้ายครับคือเรื่องเกี่ยวกับความยุติธรรมในระบบ
ค่ะ
การสาธารณสุขอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
จริงๆมันแปลว่าคือเนื่องจากเราต้องยอมรับอะครับว่าในหลายๆด้านโดยเฉพาะในประเทศเราอะครับในระบบทางด้านสาธารณสุขอะครับเรายังมีอะไรที่จำกัดอีกหลายอย่างอะครับยกตัวอย่างง่ายๆเช่นอย่างปริมาณของเลือดที่มีคนมาบริจาคอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
เราไม่ได้มีเลือดที่มันเหมือนกับเหลือใช้อย่างมากมายจนให้ใครก็ได้อย่างเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นคือ ทางระบบทางการแพทย์เนี่ยเราก็ต้องมองผู้ป่วยทุกคนอย่างยุติธรรมว่าใครที่มีข้อบ่งใช้ที่ควรจะต้องใช้มากที่สุด
ค่ะ
หรือใครที่แบบว่ารอได้ใครที่ยังไม่มีอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ
อืมก็ต้องลำดับสำคัญ
เรื่องนี้ ใช่เราต้องลำดับความสำคัญแต่พอกลายเป็นเหมือนกับก็เข้าใจว่าผู้ป่วยหลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ได้ล่ะทำไมคนนี้ถึงได้
ค่ะ ค่ะ
ทำไมเขาจะต้องรออีกคนนึงได้เลยอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะคือคุณหมอเองเนี่ยบางที ก็ใจเย็นๆเนาะแต่คนไข้เนี่ยเขามีความรู้สึกว่า เรื่องของเราเนี่ยสำคัญที่สุดแต่ในขณะที่คุณหมอเองเนี่ยเขามีคนป่วยดูแลเนี่ย
อาใช่
โอ้โฮตั้งหลายคนน่ะ ใช่ไหมแต่ตัวเราเองก็คือเราจะเอาเราเป็นที่ตั้งอุ๊ยฉันแย่ขนาดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม ใช่โดยเฉพาะในห้องฉุกเฉินครับจะเจอบ่อยอะครับบางทีเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมฉันมาฉันอาการหนักแล้วนะฉันไข้สูงทำไมหมอยังไม่มาดูสักทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่ขณะที่เขาอาจจะไม่เห็นว่าโอ้โฮคนอื่นเนี่ยอาจจะยังช็อกอยู่คนอื่นอาจจะหัวใจวายอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม4ข้อที่ทำให้ คนมีอาการโกรธหมอ <chuckles>
ใช่ซึ่งเกิดจากความไม่ถูกใจซึ่งไม่ใช่จากความไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อาใช่ๆอาจจะไม่ถูกใจเพราะว่าโอ้โฮคนที่ไปหาหมอเนี่ย ร้อยพ่อพันแม่เนาะคุณหมอแค่หนึ่งเดียวเนี่ยแต่ต้องรับศึกแบบว่า หลายคนหลายนิสัยอะเออใช่ไหมหลายอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย เนาะเราก็ต้องเข้าใจหมอด้วย
ใช่ครับอยากให้เข้าใจด้วยครับ
<laughs>
<chuckles>
แล้วหมอโยที่เจอนี่เจอในลักษณะไหนเหรอคะ
คือของผมเนี่ยต้องบอกเลยว่าเนื่องจากผมทำงานเกี่ยวกับผู้ป่วยระยะท้ายอะครับ
ค่ะ
บางทีการสื่อสารกับเขาอะครับว่า คืออย่างที่เราพูดกันมาหลายครั้งอะครับว่าการตั้งต้นในการที่เราจะดูแลกันไปทั้งหมดเนี่ยมันคือการสื่อสารว่า คุณอาจจะเป็นโรคที่มันรักษาไม่หายแล้วจริงๆคุณมีระยะเวลาเหลืออยู่ที่จำกัดอย่างเงี้ย
อืม
แค่นี้เลยครับคนก็ไม่ถูกใจแล้วครับพี่ปุ้ม
อา อ๋อ <chuckles>
<chuckles>
อืม
ก็เข้าใจครับว่าไม่มีใครอยากจะรับรู้อะนะครับว่าเฮ้ยเราคงจะไม่ไหวแล้วจริงๆเรามีเวลาจำกัดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนกับว่าโกรธแบบอุ๊ยมาแช่งฉันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แต่เรื่อง คือ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
<chuckles> เออแล้วคุณหมอทำไงอะคะ เวลาเขาโกรธจะต้องทำไง
ก็ส่วนใหญ่คงต้องรอก่อนนะครับรออย่างเดียวคืออารมณ์โกรธเป็นอารมณ์ที่จัดการค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับก็คงต้องรอให้ค่อยๆสงบก่อนแล้วก็อาจจะค่อยมาคุยกันด้วยเหตุผลทีหลังอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับตรงนั้นเลยคงไม่สามารถที่จะอธิบายอะไรกันได้อะครับ
อืม อื มอันนี้ต้องใช้จิตวิทยาหรือว่าธรรมะเข้าช่วยด้วยไหมคะ
ต้องใช้เยอะมากเลยครับพี่ปุ้มโดยเฉพาะเวลาต้องพูดเรียนตามตรงเลยเวลาที่เจอผู้ป่วยโกรธอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
บางทีเราต้องดูใจของเราเลยนะครับบางทีเราก็รู้สึกเหมือนกันนะครับพี่ปุ้มบางทีเราก็
ค่ะ
ไม่ได้เป็นฟองน้ำที่รับความรู้สึกทั้งหมดบางทีเราก็รู้สึกบางอย่างขึ้นมาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
<chuckles> <chuckles> ค่ะ อืม ก็กำลังจะถามหมอโยอยู่พอดีแล้วว่า แล้วหมอเคยโกรธคนไข้หรือเปล่า
อืม คงไม่ถึงกับโกรธนะครับเพียงแต่บางทีก็มีรู้สึก
เคือง
บางทีรู้สึกเสียใจเหมือนกันนะครับ
อืม อาจมีเคืองเล็ก ๆ <chuckles>
ใช่ อย่างสมมติว่าในกรณีนี้เลยครับบางทีผู้ป่วยโกรธนะครับ
ค่ะ
แล้วกลายเป็นตัดสินใจว่าถ้าสมมติว่าเขาอยู่ระยะสุดท้ายแล้วอย่างเงี้ยถ้าหมอจะไม่รักษาอะไรเขาไม่ต้องก็ไม่ต้องรักษาก็ได้เขากลับบ้านเลยก็ได้ไม่ต้องมารักษาแล้ว
อ้าว อืม
บางทีมันคือการผลลัพธ์มันกลายเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับบางทีก็เลยรู้สึก มันก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันนะครับพี่ปุ้ม
เสียใจเนาะเออ เออๆถ้าเจอแบบนั้นก็น่าเสียใจเนาะ
ใช่
เพราะมันก็เคยมีแบบว่า <tsk> หมอที่นี่ไม่ดี ย้ายโรงพยาบาล อะไรอย่างงี้ก็มีเหมือนกัน ใช่ไหม เออแต่ถ้าหอบคนป่วยกลับบ้านนี่หมอโยเคยเจอด้วยเหรอ
ใช่ครับ เคยเจอครับบางที เข้าใจว่ามันเป็นอารมณ์ของเขาแล้วบางทีเขาทำไปด้วยเหมือนกับ การถ้าพูดง่ายๆคือเหมือนเป็นประชดชีวิตตัวเองอะไรประมาณนี้
อ๋อค่ะๆ
ครับ ซึ่งก็รู้สึกไม่ค่อยอยากให้ใครทำแบบนี้ครับเพราะว่าไม่อยากให้เขามาเสียใจทีหลังอย่างเงี้ยครับ
อืม จริงๆแล้วนั่งคุยกันได้เนาะเปิดอกคุยกันหรือจะจับคุยเอ๊ยจับ <chuckles> จับเข่าคุยกัน หรือยังไงก็แล้วแต่มันก็ได้เนาะเปิดใจคุยกันดีกว่าว่าเออทำไมหมอถึงว่าอย่างงี้ทำไมมันมีอะไรบ่งบอกมีอะไรแบบ
ครับ
นะเป็นข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าทำไมหมอถึงพูดแบบนี้มันก็คุยกันได้เนาะ
ใช่บางทีคุยกันได้ครับแต่ว่าบางทีอารมณ์ที่เยอะก็คุยกันยากเหมือนกันนะครับ
จริงจริงแล้วบางทีคุณหมอเองเนี่ยยังมีคนไข้เนี่ยรอคิวอยู่ตั้งเยอะอะไรเงี้ยอาจจะไม่มีเวลาที่จะมาอธิบายคนไข้คนหนึ่งหรือเปล่าเพราะว่ามีคนไข้คนอื่นรออีกตั้งเยอะอย่างงี้ก็มีไหมคะ
มีด้วยครับต้องบอกว่าอย่างหมอปริมาณของแพทย์ในปัจจุบันนะครับคิดว่าน่าจะมีทั้งประเทศเนี่ยประมาณ60,000ถึง70,000คนซึ่งก็มีส่วนหนึ่งก็เป็นอาจารย์ที่ท่านอาจจะเกษียณไปแล้วด้วย
อืม ค่ะ
บางท่านก็ไม่ได้ทำงานในเกี่ยวกับการตรวจรักษาด้วยนะครับ
ค่ะ
เราคิดว่าในประเทศไทยปัจจุบัน มีจำนวนประชากรเนี่ยประมาณ70 ล้านคนได้อะครับ
ค่ะ
ซึ่งยังไงหมอก็ยังถือว่าเป็นอาชีพที่ค่อนข้างน้อยแล้วก็ยังทำงานหนักในปัจจุบันนะครับ
อืมเทียบต่อคุณหมอคนเนี่ยต้องดูแลคนไข้เยอะมากเลยนะคะแบบนี้
ใช่ครับ
เนาะบางทีคนไข้แบบ หนักมาสี่ซ้าห้าคนพร้อมๆกันเนี่ย หมอเขาจะยังไงคะเขาจะดูยังไงคะ ว่าแบบ เราจะต้องไปดูแลคนไหนก่อนอะไรแบบเนี้ยหรือยังไงก็ต้องตามคิวหรือยังไงคะหมอโย
ไม่ได้ตามคิวครับส่วนใหญ่คือต้องดูว่า
ใครหนักที่สุด
ใครที่ต้องการการดูแลอย่างเร่งด่วนก่อนอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
อ๋อคือหนักหนักแต่บางทีอาจจะไม่ถึงขั้นอันตรายก็ได้แต่บางคนอาจจะดูแล้วเหมือนไม่หนักแต่ดูแล้วเฮ้ยชีวิตเลยนะคือหมอเขาก็รู้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อืมนะเพราะฉะนั้น อย่าโกรธหมอเลยเนาะ
<laughs> อันนี้เป็นตอนขอร้องหรือขอเว้าวอนแล้วกันนะครับว่าอยากให้เข้าใจเลยคือว่าคือหมอทำงานจริงๆเหนื่อยกายแล้วอะครับก็อยากให้ช่วยกันไม่อยากให้คุณหมอหลายๆท่านต้องรู้สึกเหนื่อยใจอีกเพราะว่าบางทีเหนื่อยใจเนี่ยมันทำให้การทำงานเนี่ยยากกว่าการเหนื่อยกายอีกนะครับ
<chuckles> <laughs> ใช่ บางคนแบบโกรธถึงขั้นทำร้ายหมอก็เคยมีข่าวมาแล้วซึ่งไม่น่ารักนะพฤติกรรมแบบนั้นเนาะเอาจริงเนี่ยคือแบบว่าเราคุยกันได้โดยเฉพาะในยุคโควิดแบบนี้เนี่ยโอ้โฮเราจะเห็นเลยว่า คุณหมอนี่เหนื่อยมากเลยนะคุณหมอที่อยู่ด่านหน้าเนี่ยเหนื่อยต้องรับอะไรแบบเยอะแยะมากมายกินก็ไม่ได้กินนอนก็ไม่ได้นอนเนี่ยบางคนเนี่ยพยาบาลอะไรเงี้ย หนักมากเลยนะคะ
ใช่ครับหนักมากๆแล้วก็เหมือนกับเขาก็ต้องเอาชีวิตของเขาเข้าเสี่ยงเหมือนกันนะ
อาใช่ๆในขณะที่ผู้ป่วยเองเนี่ยก็มีบ้างเหมือนกันเนาะงอแงอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างแต่เราก็เข้าใจอะว่าผู้ป่วยเองอย่างที่เราคุยกันว่าเขาก็เข้าใจว่าเขาเนี่ยหนักแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็อาจจะมีงอแงบ้างอะไรบ้างยังไงก็เข้าใจหมอด้วยเนาะ
ครับ ครับ <laughs>
อา <chuckles> อาหมอโยทิ้งท้ายอย่าโกรธหมอเลยทิ้งท้ายหน่อยค่ะ
ครับก็ทิ้งท้ายครับว่าอย่างที่บอกเลยครับว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเป็นความไม่ถูกใจกันมากกว่าครับซึ่งความไม่ถูกใจกันเนี่ยมันอาจจะจบได้ด้วยการที่เราค่อยๆพูดกันดีๆหรือว่าทำความเข้าใจกันนะครับซึ่งเรื่องเนี่ยคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ยาก เกินกว่าที่เราจะช่วยกันในระบบได้ครับก็อยากให้ช่วยกันเพราะว่าเราจะได้ผ่านไปด้วยกันนะครับทั้งหมอแล้วก็ทั้งผู้ป่วยด้วยครับ
อืมนะคะเพราะว่าคุณหมอก็ช่วยประคองชีวิตผู้ป่วยทุกคนอยู่แล้วนะคะก็ฝากด้วยเนาะมีอะไรก็พูดคุยกันไม่ต้องถึงขั้นกับโกรธ <chuckles> โอ้โฮยิ่งลงไม้ลงมือนี่ไม่ไหวเลยนะคะวันนี้ขอบคุณมากหมอโยกับเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันนะคะเดี๋ยววันจันทร์หน้าเราเจอกันใหม่ค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับพี่ปู
ขอบคุณค่ะสวัสดีหมอโยค่ะนายแพทย์ภิญโญศรีวิรชัยนะคะนายแพทย์ชำนาญการพิเศษประจำศูนย์บริรักษ์โรงพยาบาลศิริราชค่ะคุณผู้ฟังนะคะโกรธหมอ <chuckles> วันนี้เข้าท่านะคะจริงๆแล้ว มันต้องคุยกันเนาะอาจจะไม่ถูกใจ แต่ว่าโดยวิชาชีพการรักษาเนี่ยถูกต้องอยู่แล้วอันนั้นต้องมาก่อนอยู่แล้วนะคะ เรื่องของใจระยะสุดท้ายแต่ไม่ใช่ท้ายสุดค่ะคุณผู้ฟังสามารถติดตามได้ทุกวันจันทร์นะคะแล้วก็ติดตามทางออนไลน์ค่ะผ่านทาง YouTube ก็ได้ Twitter ก็ได้ Facebook ก็ได้ค่ะเพจ DJ ลัดดาวัลย์ คัชชาพงศ์ก็ได้เดี๋ยววันจันทร์หน้าเราเจอกันใหม่กับช่วงของใจระยะสุดท้ายแต่ไม่ใช่ท้ายสุดนะคะ
FM.